เพราะยังมังหันนินนักอะไรสองโลสองครับตัวนี้นาใหญ่ไกว่าตัวนั้นครับตัวมังหันเอาไปขายเลรอครับตัวมังหันนะดูครับครับใหญ่กว่าปะอือเอ้ยมันหมานครับมันหมานตัวนี้น่าจะสองโลสองโลหาขึ้นเนาะพอนาะแมนคอีกสองเถ้อครับผมขึ้นว่าบนไปเหรล่ะขึ้นว่านิจัยตอนแรกอยู่ครับซวย ้มหาม,อ,หามอ,ออกเยไ้อระครับระว่างระว่างขนามมันหัดอยู่ด้วยครับนี่หัดอยู่นี่สิไปอยู่นี่ตายนะไรกันแนเนี่ยนี่แน่สิงเหอเอ้ย ออไปจับตีเลยจับตีจับขาวมันด้ไรผิดได้ผิดกับพัดคาแข่งครับผมนี่กไปเนี่ยดูคาแข่ง

เราเห็นเลยครับนอย่านะครับนะเราเห็น,นเลยตันแห้งครับถึงเยื้อตัวเดียวจนบุ่ตีงอ่เหลือเศษหนึ่งทะลุไปแล้วจับใส่พอดีทะลุปืดไปเลยพอดีเลย,ยเ,เหลือเศษหนึ่งวะ าฮะฮักอยู่นะวันศุกริบสามครับรครับอือใส่ย,ย่งไครับนี่สองโลบวกครับ สองตาแล้วครับแค่ครับติดพักติดเน่นครับนะครับฝากคนไหลคนติดตามไปด้วยนะครับเนะด้อดครับส